อันนี้งานกลึงนะครับ อันนี้เราจะทำ paper รูในเพื่อจะให้ยิงถาดสไลด์เข้าไปในบังคับไม่ให้มันตกหลุมแล้วกระโดดก็คือล็อกถาดนะครับ เราก็จะปรับ แท่นกลึงนะครับ ให้เป็นองศา อันนี้ล้วงตัวในนะครับ แทงเข้าไปแบบนี้นะครับ หมุนตัวนี้เข้าไป มันก็จะเป็น paper รูจะเป็น paper ส่วนเหล็กที่แทงไปแหลมๆแบบเข็มเราก็ปรับกลึงให้เป็นแหลมได้นะครับ อันนี้ขั้นตอนการทำ อธิบายให้ เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาให้เข้าใจนะครับกลไกต่างๆ องศามันก็อยู่เนี้ยตรงนู้นจะมีที่วัดน่ะเราปรับองศาเข้าไป แล้วก็ใช้หมุนตัวนี้ มันก็จะเป็นรูองศาเข้าไป โอ้กินเยอะกินทิ้ง3-4 มิลเลยเนี่ย แต่โอเคถ้ามันไม่